สวัสดีค่ะ พบกับมินิมันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาสอนสมัครแอป payeer นะคะ เป็นแอปการเงินคล้ายๆกับแอปธนาคารนะคะ เป็นแอปที่ฝากได้ทั้งเงินสดแล้วก็เหรียญคริปโตต่างๆนะคะ กดเข้าแอปมานะคะ หน้าแรกก็จะเป็นให้อ่านเงื่อนไขต่างๆของแอปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กด agree นะคะ พอกด agree เรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ มันก็จะหน้าแบบว่าเป็นaccount ของเรานะคะ เป็น password แล้วก็โค้ดที่เราจะเข้าแอปเหมือนคล้ายๆโค้ดธนาคาร 6 หลักนะคะ เราสามารถแก้โค้ดตรงส่วนนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถแก้รหัสผ่านได้ด้วยนะคะ โดยการกด Change Password ที่อยู่ข้างล่างค่ะ พอกดเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ การตั้ง password ของแอปนี้จะต้องมีตัวอักษรนะคะ มีพิมพ์เล็ก 1 ตัว พิมพ์ใหญ่ 1 ตัว แล้วก็รวมตัวเลขด้วยค่ะ อย่างน้อยก็จะต้องมี 8 ตัวรวมกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะลองตั้งง่ายๆให้ดูก่อนนะคะ ส่วน Secret Code ตรงนี้เป็น 6 หลักนะคะสำหรับเข้าแอปนะคะ ก็ใครจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะคะ แอดจะลองตั้งง่ายๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็กด Confirm ค่ะ พอกด Confirm เสร็จนะคะ ก็กด PIN Code นะคะ ทั้งหมด 4 หลักนะคะ อันเมื่อกี้ 6 หลักเนี่ยเป็นสำหรับยืนยันเวลาเราลืมรหัสผ่านนะคะ ต้องขออภัยด้วย ส่วน 4 หลักอันนี้เป็นสำหรับเหมือนกับว่าเอาไว้เข้าแอปนะคะ กดเสร็จแล้วให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหน้า Touch ID ก็คือใช้ลายนิ้วมือนะคะ ส่วนแอดไม่ได้ใช้นะคะ แอดใช้แค่ PIN Code พอก็กด skip นะคะ ส่วนใครจะตั้งค่าก็ลองทำดูนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราเลือก 2 แบบนะคะ เป็นแบบโหมดมืดหรือว่าเป็นโหมดสว่างนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เลือกเสร็จแล้วให้กด Done นะคะ พอกดเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้เลยค่ะ เป็นหน้าหลักก็จะเห็นได้นะคะ ว่ามีเหรียญหลายแบบที่แอปนี้สามารถที่จะรองรับนะคะ การฝากถอนได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปกดกันที่ Account Number นะค่ะ แล้วลองดูนะคะว่าเราสามารถยืนยันอีเมลได้นะคะ เวลาแบบเราลืมรหัสผ่านหรืออะไรต่างๆนะคะ ส่วนการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการส่ง SMS นะคะ ครั้งละ 0.05 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งแอดว่ามันก็แพงไปอะเนาะ แค่อีเมลก็พอแล้วอะค่ะ ต่อไปเรากลับมาหน้าแรกนะคะ เมื่อกี้แอดลืม อธิบายไปนะคะ ว่าให้เราไปกดที่ My Account เหมือน ตอนแรกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะ Account ที่แอดวงไว้ให้ตรงส่วนนี้นะคะ เป็น Account ที่สำหรับแอปหรือว่าเว็บต่างๆ ที่รองรับการจ่ายเงินฝากถอนเงินแบบ payeer นะคะ ก็สามารถเอา Account Number ตรงส่วนนี้ Copy ไปวางได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะแอดจะแนะนำวิธีการฝากถอนเป็น Bitcoin ก่อนแล้วกันนะคะ ก็เราก็กดเข้าไปนะคะ ตรงที่แอดวงนะคะ ถ้าใครอยากฝากถอน Bitcoin นะคะ หลังจากนั้นก็กด Add Money ที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ กดเข้ามามันก็จะมี address ของ Bitcoin นะคะ เหมือน address Bitcoin ทั่วไปเลยค่ะ ที่มีตัวอักษรเยอะๆ เราก็สามารถ copy address นี้นะคะ เข้าไปวางในกระเป๋าเงินที่เราจะส่งเข้ามาใน payeer ได้นะคะ แต่ว่าแอป payeer อันนี้เนี่ยจะมีขั้นต่ำนะคะ ในการฝากก็คือ 0.001 Bitcoin นะคะ เดี๋ยวแอดจะลอง ฝากเงินเป็นดอลลาร์ดูนะคะ ดอลลาร์จะอยู่อันแรกเป็นตัว S สีเขียวนี่เลยนะคะ กดเข้ามาเช่นเดิมค่ะ กด Add Money ที่อยู่ด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นวิธีการฝากก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบในการฝากนะคะ แต่ว่าแอดลองฝากเป็นลองกดเข้าไปเป็นวีซ่านะคะ มันจะรองรับเฉพาะวีซ่าที่อนุมัติในประเทศรัสเซียนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าแอดทำผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าสำหรับใครที่มีวีซ่าจะลองดูก็ได้นะคะ ว่ามันทำได้หรือเปล่า หรือไม่รหัสของแอดอาจจะไม่ได้อนุมัติจากธนาคารว่าให้ฝากถอนข้ามประเทศอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ซึ่งแอดก็ยังไม่เคยฝากแบบจริงจังนะคะ แค่เข้าลองเข้ามาดูวิธีมันนะคะ ส่วนลองกดเป็น Mastercard สำหรับใครมี Mastercard นะคะ ลองเข้ามาดูค่ะ วิธีการฝากก็ง่ายๆนะคะ เราก็กดว่าเราต้องการฝากเท่าไหร่ อย่างสมมติเราต้องการฝาก 10 ดอลลาร์นะคะ คือขั้นต่ำของมันนะคะ คือ 10 ดอลลาร์นะคะของแอปนี้ แล้วเวลาเราฝากจริงๆ เราต้องฝาก 10.6 ดอลลาร์นะคะ เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมของแอปด้วยนะคะ หลังจากกดใส่ตัวเลขเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด add นะคะ พอกด add เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะถามว่าเราต้องการฝากเท่านี้ใช่ไหมในแบบนี้ใช่ไหม เราก็กด confirm เข้าไปเลยค่ะ พอกด confirm เนี่ย อย่างแอดอะยังไม่เคยฝากนะคะ ก็คือเราก็ต้องกดใส่ number ของ Mastercard วันที่อะไรเงี้ยค่ะ ตามข้อมูลที่มันเขียนไว้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เขียนไว้ข้างล่างนะคะว่าสำหรับใครที่ฝากครั้งแรกจะต้องมีการยืนยันตัวตนก็คือถ่ายเลขบัตรประชาชนเลข ID card อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันด้วยนะคะ ก็เหมือนแอปธนาคารทั่วไปที่เราต้องถ่ายบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ซึ่งแอดเนี่ยยังไม่เคยฝากถอนกับแอปนี้ แต่ว่าเอาวิธีมาเสนอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ากด Pay Now ไปแล้วเนี่ยวิธีการยืนยันมันอาจจะเด้งขึ้นมานะคะ ต้องลองทำดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าแรกกันนะคะ เรามาดูวิธีการถอนนะคะ กดไปที่ transfer ตรงที่แอดวงเลยค่ะ กดเข้ามานะคะ วิธีการถอนก็จะมีถอนหลายแบบนะคะ อย่างสมมุติเราส่งให้กับคนที่ เป็นใช้แอป payeer ด้วยกัน หรือว่า Visa อะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบค่ะ วิธีการถอน ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือกดเข้ามาสมมติเราเลือกเป็น Visa แล้วกดเข้ามาว่าเราต้องการถอนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลบัตรให้เรียบร้อยนะคะ การถอนจะมีค่าธรรมเนียมในแต่ละรูปแบบนะคะ ค่าธรรมเนียมจะอยู่ข้างล่าง สมมติถอน 10 ดอลลาร์นะคะ พอกดลงมาปุ๊บ ยอดทั้งหมดที่มีใน payeer ก็จะต้องมี 15.25 ดอลลาร์นะคะ ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมที่ถือว่าเยอะมากนะคะ แต่เราลองมาใส่ 100 ดอลลาร์กันนะคะ เรามาดูกันว่ายอดที่เราต้องมีในแอป payeer เนี่ยเท่าไหร่ ค่ะ ถ้าเราฝาก 100 ดอลลาร์นะคะ ยอดที่เราต้องมีคือ 107.5 ดอลลาร์ ซึ่ง แอป payeer เนี่ยมันจึงเป็นแอปที่เหมาะกับการฝากถอนในปริมาณที่ถือว่าเยอะๆนะคะมันถึงจะคุ้ม ต่อไปเราไปดูที่หน้าแรกแล้วก็กดปุ่ม Exchange ที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็คืออันนี้จะแลกเปลี่ยน Bitcoin เป็น เงินสดอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำที่อันนี้ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือขั้นต่ำมันเยอะมาก ก็คือเหมือนกับว่าต้องมีก้อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ ถึงจะทำได้ เดี๋ยวเราแอดลองใส่เป็นตัวเลขดูนะคะ สมมติว่าแอดต้องการ 0.01 Bitcoin มันก็จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ที่ 188.87 ดอลลาร์นะคะสำหรับค่าเงินในตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กด exchange ถัดไปนะคะ แต่ว่าของแอดเนี่ยมันไม่มี มันก็เลยกดถัดไปไม่ได้นะคะ ต่อไปในหน้าของเทรดนะคะ ก็เป็นคล้ายๆการเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนแอดเล่นไม่เป็นนะคะ สำหรับแอป payeer นะคะ ข้อดีข้อเสียของมันก็อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือข้อดีเนี่ยสามารถแปลงบิตคอยน์เป็นเงินสดได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียคือต้องมีปริมาณที่เยอะหน่อย แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็จะแพงหน่อยนะคะสำหรับการเบิกฝากถอนแอปนี้แอดแนะนำว่าให้ฝากถอนเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้คุ้มกับการที่เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม ถ้าเราฝากทีละน้อยถอนทีละน้อย ค่าธรรมเนียมมันแพงนะยังไงสำหรับคนที่ต้องการสมัครแอปนี้นะคะ ก็สามารถโหลดใน Play Store App Store ของมือถือของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากโหลดแอปก็สามารถเข้าเว็บ payeer ของมันได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดคงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ